สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ohm Channel นะครับ วันนี้นะครับช่วงถูกและดีทางช่อง Ohm Channel นะฮะมีหูฟังอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้ดูกันก็คือนี่ Trn นะครับ รุ่น MT1 นะฮะหรือ MT1 นั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมตัวนี้ถึงอยากจะมา quick review ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับ เพราะว่าหูฟังตัวนี้นะครับเป็นหูฟังที่ผมเชื่อว่าแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นหูฟัง budget นะครับ ที่ดีที่สุดณเวลานี้ในท้องตลาดนะครับ ถามว่าทำไมถึงบอกว่า budget เพราะหูฟังตัวนี้นะครับ ราคา 125 บาทเท่านั้น ทุกคนได้ยินไม่ผิดครับ หูฟังตัวนี้ราคา 125 บาท เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมารีวิวให้ดูกันว่าเจ้า MT1 ตัวนี้นะฮะดีจริงหรือโม้หรือว่าดีจริงสมกับที่เขาร่ำลือกันหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นนะฮะผมเพิ่งได้รับมาเมื่อเช้าเลย ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับ แกะแค่พลาสติกออกนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันแบบแกะกล่องเลยนะครับ ให้ดูกันเลยว่าภายในข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการสวมใส่นะครับ วัสดุต่างๆ แล้วก็เรื่องคุณภาพเสียงด้วยว่าดีจริงไหมนะฮะเพราะฉะนั้นไปเลยนี่นะครับ MT1 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับสำหรับ TRN MT1 นะ ก็มาแกะนะครับ แกะกล่องออกมาฮะ ว้าว เป็นไงครับทุกคน อันนี้ก็คือตัวหูฟังนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยมันจะมี2สีนะครับ เป็นสีเขียวออกมรกตมรกตนะครับ เขียวเข้มๆออกมรกตใสๆนะ จะคล้ายๆกับนี่รูปนี้นะครับ ตัวสีเขียวจะเป็นสีประมาณนี้นะฮะ จะเข้มกว่านี้หน่อยนะครับ ส่วนที่ผมสั่งมาเป็นสีใสนะฮะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือสวยเลยอะนะครับ ดูดี ผมว่าดูดีเลยนะ การจัดเรียงของพวกสายภายในเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับตัว MT1 ตัวนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูเพิ่มนะครับดันออกมาได้เลยนะครับอันนี้ไม่ออกแป๊บนึงดันออกมา นี่นะครับ ขออนุญาตอันนี้แอบไว้ข้างๆนะ ไม่ได้ใช้ละ ก็อาจจะเห็นมีคราบกาวบ้างเล็กน้อย นี่เห็นไหมมันจะมีคราบกาวนะครับ แต่ก็อยู่ในจุดที่ถือว่ามองไม่เห็นนะครับ เนี่ยนะก็จะมีคราบกาว body พลาสติกนะครับ body เป็นทำมาจากพลาสติกต้องพูดอย่างนี้ เฮ้ยโอเคเลยอะเป็นทองเหลืองนะครับ ท่อนำเสียง ผมว่าหายากนะครับสำหรับหูฟัง 125 บาทแล้วให้ท่อนำเสียงเป็นทองเหลืองแบบนี้นะครับขั้วเป็นขั้ว 2 pin นะครับ2 pin 2 ขาอ่ะคู่นี้เป็นแบบ2ขานะครับ1 Dynamic Driver นะครับ อย่างที่บอกไปมีคราบกาวเล็กน้อยส่วนจุกยางที่ให้มานะครับ ก็ผมว่าก็ค่อนข้างนิ่มนิ่มกำลังดีนะครับไม่ย้วยนะครับสำหรับในกล่องอุปกรณ์นะ ก็จะมีเป็น นี่ สายหูฟังนะครับสีดำมาให้ขั้วตัว L อ๋อผมต้องบอกว่าสายเนี่ยมันมี2แบบนะครับ ตัวสายเนี่ยมี2แบบก็คือ เป็นแบบ มีไมค์กับไม่มีไมค์นะ ผมเลือกแบบไม่มีไมค์นะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้คุยโทรศัพท์เท่าไหร่แล้วก็ในกล่องก็จะมีอีกก็คือโอ้ นะครับเพิ่ม อีก2ขนาดก็ดูจากไซส์ก็บอกได้ว่าก็น่าจะเป็นS M L นะครับเล็กกลางใหญ่นะครับก็จะแบ่งเป็นชุดอย่างนี้นะ คู่กลาง คู่ใหญ่นะครับคู่เล็ก นะแล้วก็คู่กลางที่ใส่มากับหูแล้วก็ คู่มือเป็นภาษาจีนและ ภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับอ่ะหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาลองฟัง แล้วจะมาลองสวมใส่กันดูว่ามันเหมาะเข้ากับหูไม่เข้ากับหูยังไงนะครับแล้วก็ ดีไม่ดียังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปว่ากันเรื่องเสียงด้วยว่า โอเคไม่โอเคยังไงนะครับ คือผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราซื้อใน Shopee ตอนนี้เนี่ยเขาจะแถมจุกหูฟังที่เป็นแบบเป็นโฟมแบบนี้นี่ นะครับมาให้นี่ เมื่อกี้ผมลืมมาให้ดูไปนะครับแถมมาคู่หนึ่งอยู่ในถุง TRN แบบนี้สวยงามนะครับนี่ แบบนี้นะครับต้องบอกว่าทุกคนอย่าลืมนะถ้าเขาใส่กล่องมาเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่มาให้ในกล่องนี้นะเขาจะใส่มาให้ใน ถุงที่เป็นฟลอยด์พลาสติกเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ อย่าลืมเพราะเมื่อกี้ ผมต้องไปวิ่งเก็บในถังขยะมาผมเอาไปทิ้งถังขยะแล้วก็เอาไปโยนถังขยะใหญ่หน้าบ้านเรียบร้อยเลยเมื่อกี้ต้องไปคุ้ยขยะมานะครับก็เลยนี่อย่าลืมเด็ดขาดนะเขาจะใส่แยกกันมาไม่ได้ใส่รวมอยู่ในกล่องนะฮะมาพูดถึงเรื่องของการสวมใส่มานะฮะ สำหรับการสวมใส่เนี่ยผมว่า ก็ถือว่าโอเคแหละไม่ง่ายไม่ยากนะครับก็เกี่ยวหูเข้ามาอย่างนี้นะครับแล้วก็ปุ๊บ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะ ก็ใส่เข้ามาอย่างนี้นะครับ ปุ๊บ ก็เรียบร้อยนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไป ในเรื่องพวกรีวิวหูฟังก่อนหน้านี้คือผมเป็นคนหนึ่งที่ จะไม่ค่อยชอบให้หูฟังมัน ยื่นออกมานะครับเนี่ยผมชอบให้มันแนบหู นะครับ ก็ถือว่าแนบไหมแนบเนาะ นะครับก็แนบอยู่สายโอเคเลยเป็นสายถักนะครับ หนามากนี่ สายถักค่อนข้างหนาเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ฟังในวันนี้นะครับก็คือ iPhone 12 Pro Max นะครับเปิดแอป Spotify นะ แล้วก็ ฟังเพลงตลาดทั่วไปเลยนะครับเดี๋ยวมาลองฟังนะ นะครับสำหรับเสียงที่ผมได้ลองฟังนะหลังจากผ่านไป หลากหลายแนวนะครับแล้วก็หลากหลายบทเพลงนะคือผมเอายังไงดีล่ะผมบอกว่าผมประทับใจนะจริงๆคือผมประทับใจมากนะครับเสียงที่ได้เนี่ยนะครับผมต้องบอกอย่างแรกเลย balance ดีมากถ้าเทียบกับหูฟัง125 บาทในร้านสะดวกซื้อทั่วไปเหล่านี้นะครับที่เราได้ฟังกันเนี่ยคือนั้นน่ะมันพอฟังได้เสียงที่มันออกมาเนี่ยมันสำหรับเจ้าพวกนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะออกมาแบบกลบทุกย่านเลยมันจะไม่ได้แบบมี balance ที่ดีอันเนี้ยมันมี balance ที่ดีนะครับสามารถแยกเครื่องดนตรีออกได้ชัดเจนผมยกตัวอย่างพวกคอรัสอย่างเงี้ยในตัวเนี้ยนะครับที่เวลาร้องคู่กับนักร้องหลักเนี่ยคือเราสามารถได้ยินเสียงแบบคอรัสชัดเจนมากนะครับเป็นเสียงที่แบบค่อนข้างโอเคเลยนะครับเสียงดนตรีเครื่องดนตรีของระยะเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับโดยรวมเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยเป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งที่แบบ underrate หรือว่าดีเลยอะ่ะเป็นหูฟังที่ดีเลยในราคา125 บาทด้วยงานประกอบด้วยเรื่องเสียงด้วยเรื่องวัสดุที่ให้มานะครับทุกสิ่งทุกอย่างผมมองว่ามันเกินตัวถ้าถามว่าก่อนที่จะรู้ราคาเนี่ยหูฟังอันเนี้ยผมต้องมีแบบ 400-500 อ่ะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับรีวิวอย่างรวดเร็วเพียงเท่านี้แนะนำมากๆนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะฮะแล้วก็ฝากด้วยนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe ข้างล่างให้ผมด้วยนะฮะบ๊ายบายไปละ